โอเคนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Anime Last Stand นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดล่าสุดกันเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่คือโค้ดล่าสุดนะครับ คือผม redeem ไปแล้วไง มันได้ประมาณ 500 gem เนาะแล้วก็ได้อีก 20 reroll นะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะมีนามิสามารถ EVO ได้แล้วนะครับทุกคน เนี่ยของ EVO นามิก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นามิคลาวเนาะแล้วก็นามิกระบองนะครับ สามารถไปหาได้จากโหมด story เรื่องราวอันสุดท้ายนะครับ เป็นด่านนาเมกเนาะนี่นะครับ ด่านนาเมกนะครับ ด่านที่ 6 เท่านั้นนะครับ ด่านที่ 6 เท่านั้นนะ normal แล้วก็ nightmare นะครับ เลือก 2 โหมดนี้ได้เลยนะครับ มีโอกาส drop อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนตัวรับใหม่เนี่ย มันก็จะเป็น Speed Wagon ร่างผู้หญิงนะครับ ก็จะได้เงินเยอะกว่าตัวเดิมเนาะจาก mythic เป็น exotic นี่นะครับวิธีหาก็คือเราต้องมาที่บ่อน้ำ AFK นี่นะครับ แล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับอันนี้นะครับ Secret Unit เรายังได้ศูนย์อยู่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคย AFK นะครับ พอเราได้หนึ่งขึ้นว่าหนึ่งปุ๊บเราก็กดออกเลยนะ ประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วก็จะมีอัปเดต buff กับ nerf นะครับ อันนี้คือเหมือนจะ buff ทางด้านของนิสัยนะครับ หรือว่า buff ของ Elemental Master เนี่ยนะครับ จาก 0.5 เนี่ย มันจะเพิ่มเป็น 2.5 เท่านะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เพิ่มนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าแก้หรือยัง แล้วก็อันต่อไปนะครับโกโจนะ โกโจเนี่ย skill stun จะไม่มีแล้วนะครับผม ไอตอนที่มันไล่ skill วงสีฟ้าที่รอบตัวเราอะเออประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ ก็จะสามารถตีแอร์ได้นะครับ แล้วก็จะวางเพิ่มได้จาก 1 ตัวเป็น 2 ตัวแล้ว damage ก็จะเพิ่มเป็น 73,000เอ้ย damage เนี่ยจาก 73,000นะครับ เพิ่มเป็น 93,000นะครับ แล้วก็skill กดเนี่ยลด cooldown จาก 240เหลือ 150 แล้วขั้นสุดท้ายเนี่ยของโกโจเนี่ยจะเพิ่มอาจจะอัพแพงขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเคนะครับสำหรับมินิอัปเดตก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับอัปเดตหน้านะครับ มันก็จะมีไซตามะ EVO นะครับ แล้วก็จะมียูตะเข้ามาใหม่นะครับ จากเรื่องจูจุสึไคเซ็นนะครับ อัปเดตหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์นะครับ แล้วก็จะมีประตู portal มาใหม่นะครับ ก็จะมีประมาณ 6 ประตูนี่แหละ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าจะมีโค้ดอะไรเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอัปเดตมินิอัปเดตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปลงนะ ก็คือเกมมันยังไม่ค่อยอัปเดตอะไม่รู้ว่าจะอัปเดตอะไรนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ